และต่อจากนี้จะเด็ดดวงยิ่งกว่า จะเผ็ดยิ่งกว่า จะร้อนยิ่งกว่า เมื่อท่านทั้งหลายจะได้พบกับการปราศัย ซึ่งฉันปราศัยมาแล้ว 20 ปี และวันนี้ตกผลึกแล้วเรียบร้อยแล้ว สั้นกระชับกระฉับกระเฉง วันนี้เรากันกับ แฝดคนพี่ เรียนเชิญอาจารย์แก้วสรร อธิโพธิขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้อง ทั้งที่ อนุสาวรีย์นี้แล้วก็ทางบ้าน ข้างหลังนี่ ที่แหลมขึ้นไปนี่อย่าไปนึกว่าเหล็กขูดชาร์ปนะฮะไม่ใช่ นะครับมันดาบปลายปืน นะครับ วันนี้เนี่ย หลายคนถามว่าจะจบยังไงวะ ตอนจบนี่จะ อะไรคือเป้าหมายของการมาตรงนี้ ที่เห็นผลได้ อย่างคุณเซนมันพูดก็โอเคนะฮะไม่เกิน3 เดือน สิ่งที่ผมคิดว่าพวกเราน่าจะร่วมกันและเป็นไปได้แล้วชัด ก็คือ เอาพ่อติดคุก เอาลูกออกไป ถ้าอุ๊งอิ๊งลาออกพรุ่งนี้ แต่ถ้าพ่อยังอยู่ ยังมีนายกหุ่นเชิด บ้านเมืองก็จะเป็นอย่างนี้จะไปไหนไม่ได้ สิ่งที่อุบาทที่สุดเป็นมาตลอด ก็คือ อำนาจ อยู่ที่อุ๊งอิ๊งตามตำแหน่ง ความรับผิดชอบ อยู่ที่อุ๊งอิ๊ง ตามตำแหน่ง แต่อุ๊งอิ๊ง เสือกมีแต่ความรับผิดชอบแต่ดันไม่มีอำนาจนี่แหละครับ จุดชิบหายอยู่ตรงนี้ พี่น้องฮะ ถ้าอยู่ดีๆพ่อซึ่งคุมอำนาจคุมพรรคมีเงินทองอะไรทั้งหมดคุมสื่อหมด บอกให้ ช่วยเป็นนายกหน่อยพ่อเป็นไม่ได้ กฎหมายห้าม แล้ว ลูกคนนี้ก็เป็นลูกที่ งี่เง่า ไม่รู้จักคิดจักอ่าน ชอบแต่งตัว ชอบทำซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ก็กลายเป็น soft brain คือปัญญาอ่อน ลูกคนนี้ไม่มีความรู้ความสามารถอะไร แต่ก็ยอมเป็น ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ตัวเองไม่คิดคิดอะไรไม่ออก ทุกวัน พอประชุมครม.เสร็จทุกวันอังคารออกมาแถลง บ้านเมืองไหนเขาทำครับ ก็มายืนตรงนี้เอ้า นายกไม่จำเป็นต้องออกมางั้นทุกอาทิตย์นะฮะ แต่เขาต้องการทำให้ลูกคนนี้เนี่ยเป็นสโนไวท์ เป็นที่น่ารัก สวยงามชื่นชอบคนรุ่นใหม่มาเลือกไม่จะไปเลือกสีส้ม เขาคิดอย่างนั้นก็เลยเอามาโผล่ตลอด แต่โผล่แล้วอ่านโพย คนแคระอยู่คนเดียวไม่ได้ก็มีโทษฮะสโนไวท์อยู่คนเดียวไม่ได้ก็ต้องมีคนแคระอยู่ข้างๆไอ้ที่ยืนข้างๆนั่นคนแคระทั้งนั้นพวกเคี้ยนี่ สโนไวท์ บ้านเมืองกลายเป็นลิเกกลายเป็นละคร พอเกิดปัญหาเขมร แทนที่จะยืนเป็นนายก ต่างประเทศว่าไง ทหารว่าไง นัดเดินอย่างนี้กระทรวงนี้กระทรวงนั้นทำนั้น ไม่มี ไม่มีครับ คนเราถ้ารับผิดชอบเนี่ยมันจะคิดอ่านมันจะนอนไม่หลับทำยังไงดีวะ ทิศทางไปยังไงมันออกจากตัว ไม่ใช่พ่อเอาไงไม่ใช่มันต้องออกจากตัวแล้วมันจะสั่งโป๊ะโป๊ะโป๊ะ นั่นแหละคือนายกที่เราต้องการ แต่ปรากฏว่าเมืองไทยเนี่ย ตำแหน่ง คราวนี้ คราวยิ่งลักษณ์ก็ทีนึงแล้ว มีความรับผิดชอบ แต่ไม่มีอำนาจ ถูกพี่สั่งใช้เฉยทำหมดแล้วก็มีคนแคระออกไปช่วย คราวอุ้งอิงก็อีกทีแล้ว อยู่ในความรับผิดชอบแต่ไม่มีอำนาจความคิดก็ไม่มีเจอปัญหาอะไรไปไม่เป็น ไปไม่เป็นเลย เพราะฉะนั้นนะครับ นอกจาก ลูกออกไปแล้วเนี่ย พ่อต้องติดคุกด้วย พ่อต้องติดคุก จุดจบของระบอบทักษิณต้องมาถึง พอกันที พอกันที มาไม่รู้กี่หนแล้วไปแล้วก็ส่ง ตัวใหม่มาอีกส่งตัวใหม่มาอีกแล้วมึงก็อยู่ข้างหลังสร้างบ้านกวนบ้านกวนเมือง เหนื่อยไหมครับ เพราะฉะนั้น พ่อติดคุกพ่อติดคุก อีกทีหนึ่งครับพ่อติดคุก ลูกออกไป ลูกออกไป พูดต่อกันเลยพ่อติดคุก ลูกออกไป พ่อติดคุก ลูกออกไปโอเคครับ เสียงนี้ ทั้งเพื่อน ทั้งน้องๆทั้งลูกศิษย์ ทั้งที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งที่อยู่ในศาลฎีกา ทั้งที่อยู่ในปปช. ทั้งที่อยู่ในกกต.พยานหลักฐานชัดเจนหมดแล้ว ปล่อยให้คดีชั้น 14เป็นปี ยังไม่ทำอะไร มันเรื่องอะไร ครอบงำพรรคชัดๆทักษิณเนี่ย รัฐธรรมนูญห้ามพยัญชนะพรรคการเมืองห้ามคนนอกห้ามครอบงำพรรค กกต.ทำอะไร ชื่อจริงกกต.ตอนนี้นะครับ ไม่ใช่กรรมการการเลือกตั้งนะฮะ กกต.ชื่อจริงตอนนี้เขาเรียกว่ากูเกาตูด ไม่ทำอะไร เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องท่านผู้รับผิดชอบ ในงานทางกฎหมาย อย่าไปนึกว่าตัดสินไปแล้วเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอยู่ข้างนั้นข้างนี้ มีจริงๆนะครับในศาลฎีกาเนี่ย เฮ้ย เราอย่าไปยุ่งน้ำเป็นเรื่องการเมือง เดี๋ยวเขาจะบอกว่าศาลไปเข้าตรงนั้นตรงนี้ นี่มันเป็นนิติสงคราม ถ้าคิดอย่างนั้นน่ะ ขอพูดอย่างตรงๆกันเลยแล้วมีศาลไม่ทำเหี้ยอะไร เริ่มให้เหี้ยอีกแล้วนะฮะ ไม่ได้ครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆบ้านเมืองมันจะปล่อยให้มีแต่พวกฟัดกันไปกันมาจนเหนื่อยชิบหายอย่างนี้ใครถูกใครผิดไม่มีคนเตะบ้านเมืองชิบหายแน่ๆเลิกคิดอย่างนี้นะครับ รักในความเป็นธรรมแล้วเชื่อเถอะครับยืนขึ้นมาพวกเราขอเรียกร้องไปยังพระกลการยุติธรรมองค์กรอิสระทั้งปวง เอาพ่อมันออกไป เอาพ่อติดคุก พ่อติดคุก กรกฎานี้หลายคดีมาก กรกฎานี้นะครับ หลายคดีขมวดเข้ามาแล้ว มันคดีแรก ที่อุ๊งอิ๊งจะโดน วันที่1เนี่ย เพราะว่า วุฒิสมาชิกใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญยื่นข้อเรียกร้องให้ถอดถอน ว่ามีความผิดต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่รักษาเกียรติศักดิ์ศักดิ์ศรีของประเทศชาติ ขอข้าแต่ศาลได้โปรดถอดถอนไป วันที่1รับแน่นอน เป็นหน้าที่ที่ต้องรับ เหลือแต่เพียงว่าศาลจะ สั่งพัก ใช้วิธีการชั่วคราวสั่งระงับหน้าที่หรือไม่คำสั่งจะอยู่ตรงนั้น แล้วเสียงวันนี้การประชุมวันนี้เหตุผลวันนี้นะครับที่จะบอกกับศาล ว่าความเสียหายเกิดอยู่แล้ว จำได้ไหมฮะอุ๊งอิ๊งพูดยังไง ขออภัยนะคะ ที่ทำให้ไม่สบายใจ เฮีย มันไม่ใช่ว่า ขุดท่อน้ำวางท่อน้ำประชาชนรถติดก็ขึ้นป้ายขออภัยในความไม่สะดวกโอเคโอเคเข้าใจ แต่นี้ทำเหี้ยต้องขอโทษแล้วลาออก ต้องขอโทษไม่ขออภัย ขออภัยเพราะอะไร บ้านอื่นเมืองอื่น ถ้านายกไปทำความผิดเป็นส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่ยุบสภานะฮะ ลาออก ลาออกเพราะ ผิดต่อความไว้วางใจของประชาชนในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วที่เราบอกไปยังพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย บอกออกจาก รัฐบาลได้ เรากำลังบอกต่อพรรคการเมืองว่ามึงอย่าผิดต่อความไว้วางใจของกู มึงเป็นคนให้ความไว้วางใจอุ๊งอิ๊ง เมื่ออุ๊งอิ๊งทำผิดต่อความไว้วางใจของชาติ พวกคุณต้องรับหน้าที่ ถอนความไว้วางใจจากการร่วมรัฐบาล นี่คือข้อเรียกร้องของเรา บ้านนี้เมืองนี้เนี่ย ถึงเวลาที่มันต้องเห็นหัวประชาชนบ้างเหนื่อยนะเว้ยเหนื่อยนะเว้ยบอกให้ เห็นหัวประชาชนหน่อย ศาลทั้งหลาย อย่าเข้าอ่อน อย่าเข้าอ่อนยืนมา บ้านเมืองจะชิบหายหมดแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดและเสนอเนี่ยชัดเจน พ่อติดคุก ลูกออกไป พ่อติดคุกลูกออกไป โอเค ผมอยากจะเสนอเป็นส่วนสุดท้าย สิ่งมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮุนเซนอยู่ดีๆมึงเป็นเหี้ยอะไรวะอยู่กันดีๆเนี่ย ฮะ ก็ตกลงกันแล้วว่าจะเจรจาปักปันเขตแดนทำ MOU นัดกันเดือนหน้าเนี่ยที่พนมเปญเนี่ย มันเรื่องอะไร เอาลูกไล่ทั้งหมดมาร้องเพลงชาติที่ตาเมืองธม มันเรื่องอะไรมาขุดหลุมเพาะ ตรงช่องบก พอเราทหารทำหน้าที่ เกิดการยิงกันขึ้น บอกว่าตายหนึ่งศพ แต่ไปดูนี่ไม่เห็นศพ จับใส่หน้ากาก แล้วบ้านเมืองจนจะแย่อยู่แล้ว เราแค่ตรวจการผ่านด่านเท่านั้น มั่งยั่วบอกตัดน้ำมัน ตัดไฟฟ้า ตัดอินเทอร์เน็ต ทำทำไม พี่น้องครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะฮะจะเกลียดฮุนเซนยังไงก็แล้วแต่เถอะ ขอนะครับ ต้องเห็นใจ คนเขมร โชคร้ายจริงๆ เสาหลักของแผ่นดินสถาบันกษัตริย์ เจ้าสีหนุ ตัดสินใจเลยสละราชบัลลังก์ลงไปเป็นนายกรัฐมนตรี จนเดี๋ยวนี้สถาบันกษัตริย์ มี แต่คนตั้ง คือสมเด็จเตโชฮุนเซนคชสารสมสู่ อำนาจทุกวันนี้นะครับเขมรนี่หลังจากไม่มีเสาหลักไม่มีชาติบ้านแตก ซัดกันเป็นแดงเป็นขาว คนตายเป็น2 ล้าน เวียดนามจะเข้า เราก็ต้องเข้าไปช่วย UN ก็ต้องเข้ามาสร้างการเลือกตั้งหวังว่าจะไม่ตีกันเอาให้อยู่นะ วาระแรกทะเลาะกันอยู่บอกเอาเป็นนายก2 ฝ่าย3 ฝ่าย แต่ในที่สุด ประชาธิปไตยตายไปแล้วที่เขมร ฮุนเซนนี่เป็นระบอบเผด็จการที่ สมบูรณ์ที่สุด ในโลกปัจจุบัน ลูกชาย เป็นนายก เป็นผู้บัญชาการทหาร ฮุนเซนเป็นประธานวุฒิสภา เป็นประธานองคมนตรีแต่งตั้งกษัตริย์ ลูกคนรอง คุมข่าวกรอง ใครขยับฝ่ายค้านขยับจัดการหมด ฝ่ายค้านมาอยู่ที่เมืองไทยมันส่งคนมายิงที่วัดบวร เพราะฉะนั้นนะครับ บ้านเมืองตอนนี้ไม่มีประชาธิปไตยมีแต่การรังแกข่มเหงทุกคนเงียบ แล้วอยู่ไม่ได้นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่รู้ไหมฮะ ก๋วยเตี๋ยวชามละ140 บาท เงินเดือนเดือนละ 7,000 ตามสถิติข้อมูลเลี้ยงครอบครัว4 คน เงินเดือน 7,000 ราคาก๋วยเตี๋ยว ชามละ140ยากจนตากระเด็นเลือดตาแทบกระเด็น ความละอุคุกรุ่นของประชาชนเนี่ยมันละอุละอุละอุ ฮุนเซนมีอาณาจักรคุมทหารได้ เศรษฐกิจต่างชาติจะมาลงทุนให้ลูกคนรองไปคุม สื่อสารทั้งหมด การสื่อสารทั้งหมด ลูกไปคุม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 หมดทั้งนั้นแม้กระทั่งการข่าว เพราะฉะนั้นคนกำลังจะลุกฮือขึ้นปฏิวัติ นี่แหละครับ เมื่อใดที่สงครามเมื่อใดที่เขมรมีปัญหา ต้องมาที่ประเทศไทย ไอ้สยาม ไอ้เหลี่ยม คนที่พูดอย่างนี้ทีแรกแล้วเอาเรื่องดินแดนมาสร้าง ความเกลียดชังให้กับประเทศไทย คือใคร สีหนุ นั่นคือเขาพระวิหาร ที่เสียไป คราวนี้ก็เหมือนกัน พี่น้องเห็นไหมฮะ มันโหดมากนะครับ ด้วยความเปราะบางของเศรษฐกิจเขมรเนี่ยเรายังไม่ได้ลงมือตัดไฟตัดพลังงานหรือตัดอินเทอร์เน็ตนะครับ มันตัด พอตัดเสร็จหันไปบอก คนเขมร ที่ทุกข์ยากอยู่นี่ทั้งหมด เพราะประเทศไทยเพราะคนไทย เรายังไม่ได้ทำอะไรแต่มันทำให้คนเขมรเดือดร้อนเองเพื่อจะให้คนไทยเป็นจำเลย นี่เขาเรียกว่า ย้ายความผิดของตนเองมาให้ประเทศไทย โหดไหม เหี้ยไหม เหี้ยไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทั้งคนไทยและเรากับเขมรเนี่ย น่าเห็นใจเหมือนกัน คือได้ผู้ปกครองที่ เหี้ยเหมือนกัน แต่ น่าเห็นใจ คนไทย คือเหี้ยเหมือนกัน แต่ ของเรา โง่กว่า เพราะฉะนั้น ทางแยก ที่เป็นสันติ ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องเดินถนน คือวันนี้ ที่เราต้องการแสดงพลังว่ากูมีชาติมึงก็ต้องมี กูมีหัวมีปัญญามึงอย่าข้ามหัวกู ฮุนเซนไม่มีอะไรครับ เขมรทำอะไรเราไม่ได้ นะถ้าเรายังไม่สามารถยืนหยัดไม่สามารถเอาเหี้ยในบ้านเราไม่เอาความโง่ในบ้านเราออกไปเราไม่รอด เพราะฉะนั้น พ่อติดคุก ลูกออกไปพ่อติดคุก ลูกออกไปพ่อติดคุก ลูกออกไปโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์แก้วสรร อธิโพธิค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่อยู่กันณที่นี่นะคะถ่ายเซลฟี่รูปตัวเองนะคะแล้วขึ้น Facebook หรือทุกแพลตฟอร์มของตัวเองไปด้วยนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยพี่ปองเมื่อสักครู่นี้นั่งไถฟีดดูนะคะตอนนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยเต็มไปด้วยภาพของพี่น้องประชาชนในมุมสูงจากโดรนของทีวีทุกช่องที่เขาถ่ายลงมาปรากฏว่าในบริเวณรอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะคะตั้งแต่ตอนสายบ่ายจนถึงค่ำพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนืองแน่นไปหมดแล้วตอนนี้เนี่ยล่าสุดสถานการณ์คือทุกคนพูดว่ายิ่งดึกคนยิ่งแน่นยิ่งดึกคนยิ่งแน่นขอต้อนรับพี่น้องประชาชนที่มาใหม่ในตอนดึกตอนนี้นะคะเพราะเขาบอกว่าพี่น้องตากฝนเปียกยันแห้งพวกเราต้องไปเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องมาเติมกันค่ะเพราะยังมีอีกหลายท่านพี่น้องคะ